มาร์ยอง..สร้างอาชีพ กับ 5 เมนูทำเบเกอรี่ขายสร้างอาชีพเสริม มาร์ยอง..สร้างอาชีพกว่า 5,000 คน เริ่มอาชีพใหม่ๆ ที่นี่ การทำเบเกอรี่สำคัญคือเตาอบ เราคัดสรรเตาอบ ในราคาพิเศษเพื่อให้คุณได้เริ่มอาชีพใหม่เป็นอาชีพเสริม เริ่มต้นเพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้น เมนูยอดนิยมในกลุ่มเบเกอรี่ เหมาะสำหรับนำมาขายเป็นอาชีพเสริม เราได้คัดเลือกเมนูฮิตตลอดกาล ให้ผู้เริ่มอาชีพที่กำลังมองหาอาชีพเสริมด้วยการขายเบเกอรี่ นำมาพิจารณาประกอบการลงทุนนะครับ อันดับที่ 1 เค้กเป็นเมนูยอดฮิตตลอดกาล ยังถูกเลือกใช้ในวันพิเศษสำคัญต่างๆอีกด้วย อันดับที่ 2 เป็นคุกกี้ ซึ่งปกติแล้วจะเป็นเมนูสุดโปรดของบรรดาเด็กๆที่ชอบรสชาติหวานๆ อันดับที่ 3 เป็นเดนิสครัวซอง ขนมปังเดนิสครัวซองเป็นที่นิยมของหนุ่มสาววัยทำงาน อันดับที่ และเป็นเมนูทาร์ตและคุกกี้สิงคโปร์นะครับ เสร็จแล้วไปลุยสร้างอาชีพเสริมกันเลย